ไลฟ์สดบอกท่านผู้ชมก่อน พี่น้องเอ้ยหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ โอ้อยู่ทุ่งนาเนาะ อยู่ทุ่งนา แล้วทีนี้ ก็มาเดี๋ยวจะบอกเลขแล้วกันเนาะ นี่ล่ะ อันนี้ละท่านผู้ชม อาหารมันมืดโพด สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขยะมาไปใส่ ออกกันเด้อ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะบอกเลขลาวลุงสงนะเมื่อกี้แบบว่ามันลงคลิปไม่ทันไปอยู่ที่ไม่มีสัญญาณเนาะค่ะเนาะ เลขลาวลุงสงนะคะวันนี้เป็นวันศุกร์วันที่ยี่สิบสอง เด่นมาเลยแปดกับเก้านะคะ เลขเด่นแปดกับเก้ามาตัวหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ผิดหวังงวดนี้นะคะ จับคู่ให้จับคู่ให้จดเอาเด้อ เจ็ดแปด อืม อืม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้เลขลุงสงพี่น้อง แอดมินอยู่ทงหน้าสัญญาณอาจจะบดีนะคะ สัญญาณอาจจะไม่ดีนะแคปหน้าจอไว้หน่อยนะ แคปหน้าจอเอาแล้วกันเนาะ เจ็ดแปดแปดเจ็ดเก้าสามเก้าเจ็ด ตัวกันมีสามแปดแปดสามแล้วก็สามเก้าแล้วก็เจ็ดเก้า อันนี้คือเป็นเลขลาววันนี้วะสัน อยู่ทงหน้าพี่น้อง ลงมาท่านนะ เก็บหน้าจอไว้นะคะ โอเคเนาะค่ะโอเคเนาะ โอเคไหมโอเคไหม เลขลาววันนี้นะคะเลขลาววันนี้นะคะ โอ้ย อยากเมื่อแล้วเด้นี่ ไอ้ต่ำบ่พ่อเมื่อแล้วบ่
แบบแล้ว
อยากกลับบ้านแล้วอ่ะ ไม่แม่มานี่ ไปฉีดวัคซีนมาค่ะท่านผู้ชม อยากพักผ่อนแล้ว
ลาวลานตม
ใครขอเรียกเรามานะ แคปหน้าจอไว้เด้อแคปหน้าจอไว้นะคะ ขอบคุณลุงสงนะคะที่มีแนวทางมาฝากแฟนคลับแฟนช่องนะคะ เพิ่นว่าแลนโหลดแปดกับเก้าขันบ่เมื่อยแลนไปเลยนะคะบ่ผิดหวังแน่นอนมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ
หลัก
ผู้ใดอยากโชคดีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แน่ค่ะท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์จ้า เฮ้ย อยู่ทงหน้าพี่น้อง
ประจำงวดที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้า
อยู่ทุ่งนา ทุ่งนาคาเฟ่ วิ่งตัวไหน แปดกับเก้าแลนเลยมาสั่น แปดกับเก้าแลนเลย แมนจ้า แปดกับเก้าแลนเลย มาล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า สาธุค่ะ บอกลุงสงว่าล้นโลกท่าน
สีลานตม
ผู้ใดนี่ คุณอะไรเนี่ยคุณวิเศษเหรอโอนเงินมาร่วมทำบุญซื้อแล้วหายเก้าไกลโตเด้อเจวายดอนปูตานาบานโอ้อนุโมทนาสาธุน้ำเด้อค่ะเด้อ หวยเล่าลุงสงจ้า
งวดนี้
เห็นไหม
เลขชัดชัด
ได้หรือยังใครยังไม่ได้
หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสี่
โอ้ยวันนี้ค่ะวันที่มื้อนี้วันที่ยี่สิบสองแมนจ้ะวันที่ยี่สิบสองแลนวันที่ยี่สิบสองจ้ะลุงสงบอกว่าแลนไปโลดแปดกับเก้าเน้นเจ็ดแปดเน้นเจ็ดแปดมีเจ็ดแปดแปดเจ็ดเก้าสามเก้าเจ็ดตัวกันมีสามแปดแปดสามสามเก้าแล้วก็เจ็ดเก้าท่านผู้ชมพวกเขาเมื่อยเมื่อยนั่งเนี่ยปวดขาโอ้ยปวดหัวเวียนหัวไหมมืดแล้วนี่อยู่ทงหน้ากำลังรออยู่จ้าขอให้โชคดีนะคะผู้ใดรอกันเนาะเจ๊ตังเฮ็ดคลิปบ่ทันบ่ค่อยสบายมันนี่ไปฉีดยามาเลยเป็นเมื่อยๆลงบ่ทันนะคะขอบคุณหลายๆจ้าอาโชคดีสุขุสุขคนนะคะเมื่อเถอะต่ำเอาเหรอสัญญาณบดีครับมันมัวแมนแมนเอ่อไม่อยากไอ้นี่เท่าไหร่นะเพราะว่าสัญญาณมันไม่ดีสัญญาณไม่ดีจริงๆแหละแอดมินก็อยากเมื่อแล้วเมื่อยไหมอยากเมื่อพักผ่อนเห็นบ่จ้าเห็นไหมคะเห็นไหมคะใครเห็นแล้วยกมือขึ้นหน่อยคอมเมนต์หน่อยเห็นตัวเลขไหมจัดไปอย่าได้เสียเห็นไหมเห็นไหมคะเห็นไหมเดี๋ยวจะไปแล้วนะสิบนาทีต้องไปแล้วนะอ๋อเห็นบ่เห็นค่ะเอาคือบ่เห็นเนาะบานอ่าเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะเป็นตัวเลขก็คือแล่นไปโลดแปดกับเก้าวสันนะคะเห็นไปอ๋อบ่เห็นมันวะค่ะเพราะว่าไอ้สัญญาณมันไม่ดีนะเดี๋ยวแอดที่ตังบอกก็แล้วกันเนาะเจ็ดแปดแปดเจ็ดเก้าสามเก้าเจ็ดได้ยินไหม เจ็ดแปด แปดเจ็ด เก้าสาม เก้าเจ็ด ตัวกันก็จะมีสามแปด แปดสาม สามเก้า แล้วก็เจ็ดเก้า เห็นบอเห็นบอ โอเคไหมเจ็ดแปดแปดเจ็ด เก้าสาม เก้าเจ็ด ตัวกันมีสามแปด แปดสาม สามเก้า แล้วก็เจ็ดเก้า แลนโลดแปดกับเก้าวัฒนะ โอเคไหมคะ ได้ยินไหมได้ยินไหม ภาพมันอาจจะไม่ชัดเจ๊ตังก็เลยพูดเอาเนาะ ได้ยินบ่จ้า ได้ยินหรือเปล่าโอเคครับอ่าน ให้ฟังชัดครับโอเคสรุปแล้ว สรุปแล้วได้ยินเนาะ ใช่ค่ะใช่ค่ะถูกต้องแล้ว โอเคนะคะโอเคนะคะถ้างั้นแอดมินขอตัวไปก่อนเด้อโชคดีสุขุสุขคนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะเอาตามคุณมุทิตานะคะที่พิมพ์ไปนะคะท่านผู้ชมขอบคุณมากนะคะสำหรับตัวเลข นั่นแหละถูกแล้วเจ๊ตังหวยเด็กหน่อยอ๋อยังไม่ได้ค่ะ วันพุธวันพุธหวยเด็กน้อยวันพุธจะไปเอาเด้อ นัดกับตาไว้แล้วตาว่ายังไม่ได้นะคะถ้าได้เดี๋ยวจะลงให้แล้วก็คนที่อยู่ คนที่ลงคลิปไปเมื่อวานเนี้ยที่อยู่บ้านแซงนั่น เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปตามให้อยู่ นะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะสุขๆมันๆสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ ไปตาม